ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบ
สงครามความอร่อยมาจุดเชื้อเพลิงของความอร่อยกันที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะคุณผู้ชม และเป้าหมายพิกัดของการก่อสงครามของเราก็อยู่กันที่ตลาดสดเทศบาล2และคนที่จะเป็นผู้ดำเนินการแข่งขันสงครามในวันนี้ได้แก่ พี่เจเด็ดเขียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจเน็ตเขียวอีกแล้วค่ะอยู่กับรายการสงครามความอร่อยนะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันที่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดวันนี้เขียวอยู่ที่ตลาดเทศบาล2จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเราไปดูกันดีกว่าว่า2ทีมที่แข่งขันมีทีมไหนบ้างไปค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันจากทีมพริกแกง เจ้าของโต๊ะจีนเจ้าดังของเพชรบูรณ์ที่จะมาใช้ความชำนาญในการปรุงอาหารมาสยบทีมคู่แข่งกันค่ะ ทางด้านทีมเครื่องเทศนะคะ ได้คุณกิติยานีและคุณกัญญากรจากร้านกาโซเพชรบูรณ์มาสู้ศึกสงครามในครั้งนี้ค่ะ เริ่มกันที่คุณสุภลักษณ์และคุณแม่สายรุ้งแห่งทีมพริกแกงก่อนเลยค่ะ ก็เดินหาซื้อวัตถุดิบต่างๆในตลาดอย่างตั้งใจ เพื่อมาปรุงเมนูให้ถูกใจกรรมการค่ะ
ถามเลยค่ะ ขายยังไงคะ เอา2 ขีดค่ะ
แต่ตะกร้านั่นน่ะ
ไปทำน้ำพริกมะขามค่ะ เพราะว่ามะขามนี้เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของเพชรบูรณ์นะคะ ค่ะเราก็จะเอาไปปรุงอาหารกัน
เท่าไหร่คะ40 บาทจ้า
ไปซื้อผักค่ะ กินกับน้ำพริก
ต่อกันที่ทีมเครื่องเทศนะคะ ก็ไม่น้อยหน้าด้วยมีความชำนาญในการเดินตลาดเป็นทุนอยู่แล้ว ก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ต้องการอยู่ตรงไหน จึงทำให้การเดินเลือกซื้อหาวัตถุดิบเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับพวกเขาทั้งสองคนไปเลยแหละค่ะ
ซื้อปลาหนึ่งตัวค่ะ ไซส์สวยๆหน่อย 110 บาท ขอดเกล็ดผ่าท้องแล้วก็บ้างลูกเต๋าค่ะ
ซื้อปลาทับทิมไปทำเมนูอะไรครับ
ปลาเผาปลาแดงค่ะ
ไปซื้ออะไรครับผม
ซื้อผักสลัดค่ะ
เท่าไหร่คะ
110 บาท
ซื้อผักอะไรซื้อถั่วอ่ะถั่ว
เอาถั่ว 1 โล
1 กิโลใส่ตะกร้า พริกไทย 2 ขีด แล้วก็ อันนี้1 กรัมสะระแหน่1 กรัมมะนาว
มะนาวมีเป็นถุงค่ะ
มะนาว
ใส่ถุงเลย
จ้าแล้วก็นี่ด้วย ถุงเล็กจ้าพอ
ได้ของครบยังครับ
ครบแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันนะคะ
แล้วก็กะหล่ำ1 หัวค่ะ เหลือกี่คะ ซื้อกะหล่ำกับ ขึ้นช่ายค่ะ ใส่ตะกร้าเลยไม่ต้องใส่ถุง
ได้ของครบยังครับ
ได้ของครบแล้วเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันค่ะ
อาหารมีหลากมีหลายมีมาก
โอ้โหคุณผู้ชมคะ เมื่อมีผู้เข้าแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการเราไปดูดีกว่าค่ะคณะกรรมการของเราเป็นใครวันนี้ ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ต่อไปไม่จบอยากดังต้องเด้งต้องมาพร้อม
และผู้ที่จะมาตัดสินการแข่งขันในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสุนันท์นิยมเพ็งประธานกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์และทีมงานร่วมมาตัดสินสงครามของเราค่ะ
โอ้โหทั้งสองทีมหาเลือกซื้อวัตถุดิบกันอย่างขมักเขม้นมากเลยพิถีพิถันขนาดนี้เมนูอะไรนะ อยากรู้เหลือเกินค่ะแต่ช่วงหน้าไปดูกันค่ะ พักสักครู่นะคะ
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทย
ไม่ยอมแพ้รสชาติเรามาสู้กัน
เอาเดี๋ยว
ไม่ยอมแพ้รสชาติเรามาสู้กัน
ได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยุค่ะไม่ได้ยุนะคะทางนี้ไม่กลัว
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ถึงเวลาประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วค่ะพี่แกงพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เครื่องเทศพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอ้ยสองทีมพร้อมแล้วพวกเราก็เริ่มเลยค่ะ
และเมนูที่ทีมพริกแกงก็ได้นำมะขามของดีของเพชรบูรณ์มาทำเป็นเมนูน้ำพริกมะขามที่ถึงทั้งเครื่องถึงทั้งรสชาติเลยล่ะค่ะ ส่วนทีมเครื่องเทศก็นำเป็นเมนูอย่างเมนูปลาย่างป่าแดงของกินท้องถิ่นของเพชรบูรณ์มาสยบทีมพริกแกงค่ะคุณผู้ชม
แม่ครัวของเราชื่อคุณอะไรคะ
เฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นนะคะน้องเฟิร์นค่ะ อุ้ยโอ้โหแสดงว่าแรงดีมาก น้องเฟิร์นมากับใครคะ
มากับคุณแม่
คุณแม่ค่ะ คุณแม่นี่ชื่อสายลุงหรือเปล่าคะ
สายลุงค่ะ
เร็ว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 ตัวจริงเสียงจริงต้นกำเนิดของสายรุ้งโต๊ะจีนค่ะวันนี้ทำเมนูอะไรคะ
น้ำพริกมะขามค่ะ
น้ำพริกมะขาม
จ้ะ
คุณแม่ตำเอง
ค่ะ
คุณลูกผัดวันนี้มีเคล็ดลับอะไรพิเศษไหมคะ
มีค่ะ
นอกจากลีลาแล้วมีอะไรคะ
หน้าตาดีค่ะ
รสชาติเป็นไงคะอร่อยเลิศ
สุดยอดค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงทีมเครื่องเทศไหมคะ
เอาเดี๋ยวไม่
ไม่ยอมแพ้รสชาติเรามาสู้กัน
ได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยุค่ะไม่ได้ยุนะคะทางนี้ไม่กลัว โอ้โหเรามาดูทีมเครื่องเทศนะคะ ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่ออุ้ยค่ะ
คุณอุ้ยนะคะคุณอุ้ยกับ
เจนุ่นกัสโซค่ะ
เจนุ่นกัสโซค่ะกัสโซค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรคะเจนุ่นคะ
ปลาเผาปลาแดงค่ะ
ปลาเผาป่าแดง
ค่ะ
ป่าทำไมมันแดงเหรอคะดินมันแดงเหรอคะ
หมู่บ้านเขาเรียกอย่างนี้ค่ะสมัยก่อนเขาตั้งมาแบบนี้
อ๋อ หมู่บ้านป่าแดงแสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่
พิเศษค่ะ
รสชาติเลิศไม่เหมือนใคร
ใช่ค่ะ
ทีมนู้นเขาบอกลีลาเด็ดเขาไม่กลัวทีมนี้ว่าไงคะว่าไงคะ
รสชาติเด็ดไม่กลัวเหมือนกันค่ะ
ทีมนี้ก็ไม่กลัวเหมือนกันค่ะ โอ้โห กลัวไหมคะกลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวค่ะเรามาสู้กันที่รสชาตินะคะพริกแกงหรือเครื่องเทศใครจะอยู่ใครจะไปรอดูนะคะ
ค่ะ
กลิ่นเป็นยังไงคะตอนนี้
โอ้โฮ กลิ่นหอมเตะจมูกมาก ค่ะ
โอ้โห
รอบนี้นะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ กลิ่นหอมอบอวล มาก ค่ะ
หอมจนจามแล้วจามจามค่ะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอาหารเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยนะคะ ฟังเสียงเคาะกระทะ 1 แล้วก็สัมผัสกลิ่นที่ฉุน ๆ นี่ก็คือความอร่อยเด็ดสุดยอดค่ะ
ป้าดาเป็นไงคะป้าดาแม้ยิ้มกลุ่นๆแล้วอยากลองอะไรคะอยากลองอะไรคะเนี่ย
รอปลาเผาป่าแดง
รอปลาเผาป่าแดง
ป่าแดงขึ้นชื่อมากมาเพชรบูรณ์ต้องได้กิน
แล้วก็รอ มาก่อนแล้ว เจ๊หวยคะเจ๊หวยว่า อะไรคะอะไรคะน้ำพริกมะขาม
ค่ะน้ำพริกมะขามค่ะ
ปลาแดง ก็น่าลองนะคะ
ก็น่าลองค่ะ
ป้าศรีเป็นไงคะอยากรอทานอะไรคะตอนนี้
อยากลองค่ะทั้ง 2 อย่างเลยค่ะทั้งน้ำพริกมะขามแล้วก็ปลาเผาป่าแดงนะคะ
ว่าเราต้อง
หอมชื่นใจน่าทานค่ะ
น่าทานทั้งสองอย่างเลยปลาแดงนี่หายากเลยนะคะสูตรเขา
ค่ะทั้ง 2 อย่างเลยค่ะ ค่ะๆๆใช่ค่ะ
น้ำพริกมะขามนี่ก็ใช่ย่อยเมื่อไหร่ละโอ้โห
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอร่อยมากค่ะ
และเมนูของทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เชื่อเฉือนกันด้วยฝีมืออย่างสุดฤทธิ์ใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการของเราแล้วนะคะ
และแล้ว2เมนูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยวางต่อหน้าคณะกรรมการเป็นที่ให้ตักใส่ปากได้แล้วนะคะท่านคณะกรรมการคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วชิมได้เลยค่ะ
อาหารมี หลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบ
ค่ะและแล้วท่านคณะกรรมการก็ชิมเป็นที่เรียบร้อยคะแนนอยู่ตรงนี้แล้วล่ะค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะค่ะท่านกรรมการยกค่ะ ฮึบ พริกแกงเป็นฝ่ายชนะค่ะจี๊ดจ๊าดค่ะ
และผู้ชนะได้แก่ ทีมพริกแกง ที่ใช้ความอร่อยของน้ำพริกที่จัดจ้านด้วยรสชาติเอาชนะไปอย่างสูสีค่ะ ส่วนทีมเครื่องเทศก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ครั้งหน้าเราจะจัดแมตช์การแข่งขันแก้มือให้นะคะ
ต้องมาพร้อมกันรบ
สาเหตุที่เลือกทีมพริกแกงนะคะ เมนูวันนี้เป็นน้ำพริกมะขามนะคะ ซึ่งมะขามเนี่ยนะคะ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์เราเลยนะคะ ก็ต้องขอชื่นชมนะคะ ที่เขานำวัตถุดิบโดยการนำมะขามมาทำกับข้าวในวันนี้นะคะ ส่วนทีมเครื่องเทศนะคะ ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ก็เมนูของเขาคือปลาเผาป่าแดงค่ะ ซึ่งเป็นเมนูของพื้นบ้านของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นักท่องเที่ยวที่มานะคะต้องมาชิมนะคะ ปลาเผาป่าแดงนะคะ
และแล้วนะคะทีมพริกแกงก็เป็นฝ่ายชนะนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเครื่องเทศนะคะไม่ต้องห่วงนะคะโอกาสหน้าเทปหน้าให้แก้มือค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะสงครามความอร่อยหมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ค่ะตลาดเทศบาล2ตลาดเพชรพัฒนาสกายวินรีสอร์ทบีไฮเขาค้อรีสอร์ทเดอะดีโฮเทลแกนกกกอดเขาค้อรีสอร์ทค่ะลากันไปแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วกับสงครามความอร่อยเจเน็ตเขียวและทีมพริกแกงทีมเครื่องเทศลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War.